สบายดีพี่น้อง จะสิพามื้อนี้ พาไปไสมื้อนี้ หลังจากใช้ชีวิตจากในเมืองหนึ่งวันเนาะก็ทันเมือพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จะสิพาไปไส
พาบ่าวเอมาเดินห้าง
อิหยังแวบๆในมือฮะ
เฮาสิใช้เงิน ยังเงินส่ำนี้พี่น้อง ยังเงิน 9,000 กีบ 9,000 กีบก็ประมาณ20 บาทเอ้ยบ่แม่น40เลยเนาะ 40 บาท
เออ
เฮ้ยบ่ถึงตินะ
ประมาณ 9,000 กีบ
จักบาทวะ
6-7 บาทนี่เนาะ10 15บาทนี่แหละ
บ่ขี่เด้
ประมาณ10 บาท15 บาทนี่
ประมาณ10 บาทเนาะ
เออ
10 บาทบ่ได้ซั่น2 4 6คัน5,000น่ะ
เออ 25 10 บาทเออ
10 บาท อันนี้20 บาทใช่แล้วเนาะ
เบิดโตแล้วบ่ฮะ
เออ20 บาท เฮาสิไปเบิ่งหนังสองคนบ่ งบ 9,000 กีบสิเบิ่งหนังได้อยู่บ่
หนาว ไปแต่เนาะ
จะมาเบิ่งได้อยู่บ่
บ่ได้ดอก
คือว่าเฮาหิวข้าวเนาะ เดี๋ยวเราสิไปชิมซูชิเบิ่งว่าเพิ่นขายตอนเท่าไหร่
ว่าสิไปซื้อจักว่าสิได้เครื่องก้อนบ่จัก
ขายจั่งใดแม่
คำหนึ่ง3,000
โอ้คำหนึ่ง3,000เออ มันมีตัวนี้อิหยังนี่
ปลาสวะ
ปลาสวะ
มีงบ9,000แต่ก็บอกว่า <laughs> ไหลเท่าไหร่
ได้เงิน9,000ซื่อๆได้กินหยังแหน่
ได้สามคำ
ได้สามคำ โอ้ว่าสิพาไปเบิ่งหนังนำ เดี๋ยวเราสิเอาอิหยังเนาะ เอาจับซีมโลดก็ได้บ่
อ๋อพี่น้อง
คีบมาเลย
จ่ายเนาะ
กินตอนหนึ่ง
เอา เอา
เราต้องมีน้ำจิ้มนำอีกบ่แม่3,000 กีบจักบาทวะ
จังหวะแหละ
4 บาท 4 บาท
<laughs>
เอาตอน 3,000บ่ดีกว่า
ได้คำเดียว
แต่คำเดียว <laughs> ตัวนี้ปูบ่แม่
อันนี้ปลาแซลมอนอันนี้ปูอัด
อ่ะครับ
จะได้แซ่บบ่ อ๋อกินน้ำผม
เอา
เอาหน้า
คนละครึ่ง
ทุกเขียวนะวะนี่
ถูแล้ว เอามานำกันก็ต้องคนละคำเลยวะโอ้บ่เนี่ย
สบายดีพี่น้อง เอาหมดไปดิ เอาหน่อยมาชูเขียวใช่ไหม
ถูแล้วไป เบิดโลด อิ่มบ่ เอ้ยครบ 3,000 ก็กินได้แล้ว
แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บแม่ ไปไปพอแหละป้าไปเบิ่งหนัง
ได้แล้วเงินน่ะ
ได้เด้ เหลืองบประมาณ 6,000 เนาะ เอาเหลือ 6,000 กีบมั้ง เอาสิมาเลาะย่างห่าง
คำชีใช้คันซองหัวจังเนาะ
โทรแสคำซีเบิ่งเราอยู่ไสบ่
โทรศัพท์ด้วยมึง
อ๋อ เดี๋ยวพี่น้องห่าง แผ่น10มออยู่ ปากเซเนาะ ลาวใต้พี่น้อง
แล้วก็ได้อยู่
ห้างใหญ่ สุดเด้ อยู่ในลาวใต้เรา
บ่กล้าขึ้นไหม
แซ่บเนาะซูชิเนาะแซ่บอยู่เนาะ
ไม่อยากกันเนาะ อยากข้าว ข้าวเดียวเบิร์ด
ข้าวเดียวเบิด
มีเงินมีงบ3,000 กีบเออเดือจากพลาดมาเนี่ย
เหลือ 6,000 กีบให้เราจะไปหาหยอก
ไปเบิ่งหนัง
หยอกผู้สาวเขาเจ้าไปเบิ่งหนังเนาะพี่น้องเนาะไป
สวนเด้อ
ในก็
เข้าถึงเครื่องของบ่
ขึ้นเทิง
สาวนี่เนาะ
ใช่ว่าผู้สาว เขาเจ้าขึ้นไปเบิ่งหนังพู้นแหละ
เงินเอาเรือ6,000 กีบพี่น้อง พาไปเบิ่งหนังสิได้แล้วบ่
น้ำโตมีจักพัน
น่าบ่
ใบน้อยแหละมีจักกีบ
<laughs>
โอ้ไปเบิ่งผู้สาวเต้นห่ามึงเอ้ย
เขาบ่ได้อยู่ดีนี่คำสีเข้าแล้วจ้า
ไปเราไปเต้นกับผู้สาวไหมว่ามันกล้าไหม
แม่เต็มทั้งสาว
ไปเต้นไหม
กล้าแล้วครับ แม่หยอก
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาจะเต้นกันเลยนะ
เอาอีถือให้ หยอกไหม ป้าก็
นี่จะไปเต้นผู้เดียวอยู่
ไปแม่งไก่ไหม ไปไหมเต้นอยู่ในหน้าแม่ผู้เดียว
เงินยังเหลือเบิดเท่านี้ดีนะพี่น้องนะ
เจ้า เข้าไปโลดไปหยอกโลด มึงจะไปไส ไปไหมหยอกไหม
ถามเบิ่งบัตรตั๋วก่อนเด้อ
หยอกไหม หยอกผู้สาวก่อนนะ หยอกโลด <laughs>
เฮ้ยเรามีบัตรเดี๋ยวมันสิได้บ่เดะ
เออว่าในทงสูงก็มี บ่มีเนาะ
ของเจ้าก็มีครับ
บ่มีคือกัน
มีบัตรตั๋วหนังอยู่นะ
รุดให้ 20,000ได้ปะ เขารุดเท่าไหร่
จัก20จัก4,000นี่ เอาเบิ่ง
นี่มานั่งไปนั่งถ่ายอยู่นี่
หนังอิหยังอยู่
ขออนุญาตถ่ายนะ
มี บัตรอันนี้
ป๊าด
โดย ลูกค้าเบิ่งหนังเรื่องใดเดะบัวผันบ่
บัวผัน
แม่น
เออบัวผันจะเป็นหอ3 โมงเด้อลูกค้า
บางรอบ2 โมงบ่มีบ่
หอ2 โมงบ่มีนะหอ2 โมงจะมีแต่หนังเรื่อง
2 ครึ่งเนาะ บัวผัน
บัวผันตัวนั้นมัน
ขา 3 โมง
จะเป็นหนังตลกเลย
อ๋อ บัตรนี่เราได้ส่วนลดบ่หรือว่าจั่ง
โดยแม่นตัวนี้เป็นรูด10,000 กีบตัวที่หนัง
10,000 กีบ หรือว่าเขาเจ้าว่าจ่าย4,000 กีบแม่น
4,000บัตรตัวนี้
ตัวนี้บ่
ตัวนี้รูด10,000
แสดงว่า
ตัวนี้มันจ่าย4,000
เราต้องจ่ายตัวนี้บ่ เอาตัวนี้ไว้
ลูกค้ามาจักคนก่อนสองคน
สองคนเลย
โดยตัวนี้มันจ่ายเป็น4,000 กีบลูกค้าเอาตัวนี้ก็ได้มันจะถูกกว่า
โดย
บัวพันหอ3 โมง
ไปพี่น้อง
โดย เฮ้ยใส่ตัวมีบ่ ตัวมี6,000 เลย
<laughs> มีงบ 6,000 กีบบ่ได้สิไปเบิ่งหนังพี่น้อง
เอาเป็นแถวนี้เนาะลูกค้า ดี11 ดี12 3จะเป็นอันนี้พอดีเลย
ใส่แต่เงินกีบเนาะ
8,000 กีบก็เลยเบิ่งหนัง
เด้อ
โดยตัวนี้ส่วนลด10,000
สาม แม่นส่วนรูด10,000คือกันกับตัวนั้นเลยแต่ว่าตัวนี้จะใส่ได้1 ปีตัวนี้ใส่แล้วก็แล้วเลย
อ๋อ ใส่ได้1 ปีวะ
ไป
ดี
ใส่บัตรสองคนเนาะ
ไป
ไปไปนั่งข่าวอ่ะ
นั่งค่ะ
เอาไหม สิไปใส่นี่
จะไปหยอกผู้สาว
เอาไหม
เรามีบัตร ส่วนลด เอาไปให้เขาเจ้า เขาเจ้ามีอยู่บ่เดะนะ
จะมาลองไปเบิ่งนี้
ไปถามเขาเจ้าก่อนว่ามาเบิ่งหนังหยังเนาะ
เบิ่งหนังยังเอาฮะเอ้ยอุตส่าห์เบิ่งหนังยังสิ รายการนะกะ
กะบ่ กะบ่
รายการเนาะเนาะ
บ่กล้าติ
กะนะ อายัง
กล้าได้แออุดเนาะ
ไป ลุก ลุกไปโลด ลุกไปโลด
อยู่ไส
ลุกไปโลดลงหนังผู้สาวนี่ เอาไหมเอาโลดถามดิ
มาเบิ่งหนังหยังนี่ <laughs> เอาบ่อันนี้ จะมีแล้วบ่ ยัง อันนี้แม่นบัตรส่วนลดเนาะ เฮาสิเอามาให้เพิ่น เห็นเพิ่นไปส่อง TikTok เฮาอยู่ <laughs> แม่นบ่ ไปส่อง TikTok ข้อยอีก จะซื้ออะไรล่ะบ่ ได้ละ เท่าไหร่จะ 25
รายการเนาะ
20,000
รายการ ทำมดา
เอาเก็บไว้ จะมาเบิ่งหนัง เห็นจะเอาส่อง TikTok ข้อยดอก <laughs> มากับไผ มาจักคน
มาสี่คน ผู้หนึ่งเขามาจักคน
อ๋อ มาเบิ่งหนังหยัง บัวผัน หนังเรื่องเดียวกันพี่น้อง
เรื่องเดียวกัน ฮู้เนื้อกัน
แต่ว่าของเฮาอะ เฮาจ่ายแค่
8,000
8,000 สองคน 8,000 นะ แม่น
มาฮอดหน้าก็ 8,000
ฮะ
แค่มาสองคน 8,000
8,000 คือกันบ่ ตัวนี้มันຫຼຸດเท่าไหร่ จะมีแล้วบ่ ให้เจ้าเก็บไว้ซะ ไป จักหน่อยถ้า
ยังประมาณ 10 ปลายนาทีแหละ เฮาสิเข้าไปใน
3 โมงแลงเนาะ เฮาสิเข้าไปเบิ่งหนังทีนเอเจอร์ บ่มีคู่พี่น้องเอ้ย
นี่ทางข้างนี่ เอาเลย
เข้ามาแล้ว นี่คือບ່ອນເຮົາຊິເບິ່ງໜັง ຄັ້ງແລກບໍ່ເຂົ້າມາເຈົ້າ?
ຄັ້ງທີ 2 อันนี้
ຄັ້งที่ 2 นะ
มา
มากับไผตอนนั้น
ตอนຮຽນ ລັກແມ່ມາ.
ມາກັບຜູ້ສາວວ່າຕິ?
ບໍ່ນາ.
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົາຫ້າມຖ່າຍຮູບບໍ່ຈັກນີ້.
ໃຜຊິຫ້າມ?
ເຂົານັ່ງໄທ ແຖວດີ ໄລ່ໄປ ໄລ່ໄປ.
ດີມັນຢູ່ໃສ? ນີ້ເດ້ດີ.
ເອີ
ແມ່ນບໍ່?
11 ແม่ນບໍ່? ອັນໃດແມ່ນ 10
D C E
ເບີ 11 ຫາເບິ່ງເບີ 11 ເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາອອກຈາກເບິ່ງໜັງແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ແລ້ວຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ບ່າວນ້ອຍເພິ່ນຢາກເຂົ້າແຮງ ກໍເລີຍອອກມາຫາກິນເຂົ້າຢູ່ກອງຊັ້ນ 1 ເນາະ ມີກະເພົາໝູກອບ ກຳລັງຖ້າເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ມ່ວນບໍ່ມື້ນີ້?
ມ່ວນ ທັງມ່ວນທັງເມື່ອຍ ໜັງມັນບໍ່ມ່ວນປານໃດເນາະ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ບ່າວເອກໍຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເนาะ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ແບບເບິ່ງໂຄສະນາບ່າວເອພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເປັນການສະໜັບສະໜູນຫຼັກຂອງບ່າວເອ. ມື້ນີ້ບ່າວນ້ອຍພາມ່ວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຂົ້າມາໃນເມືອງເນາະ ຄັກໆ ເປີດຫູເປີດຕາສິ່ງໃໝ່ໆເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພົບກັນຄລິບໜ້າເນາະ ບໍ່ວ່າຊິໄປໃສມາໃສກະກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າແຮງເນາະ. ໄປ ບາຍບາຍ.